สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ <coughs> การสร้างปุ่ม cancel อย่างนี้นะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรเนาะ เวลาเราค้นหาข้อมูลอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการค้นหาเราก็ต้องกด กดลบไปทีละตัวอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องกดลบทีละตัวหรือว่าลากอย่างเงี้ยแล้วก็กดลบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสร้างปุ่มค้นหาเนาะ ปุ่ม cancel เนาะ อ่าแล้วก็กด cancel อ่ามันก็จะหายไปในทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาต่อได้เลยเนาะ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็ค้นหาไปเนาะ อ่าแล้วก็เลือกเลือก ถ้าเราจะยกเลิกแล้วก็ cancel อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยววิธีการนะครับก็หลังจากที่เราสร้างปุ่ม cancel แล้ว ปุ่ม cancel มันก็จะอยู่ในไฟล์ main นะครับ ตรงนี้นะ cancel ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาสร้าง ไอ ดี ให้มันเนาะ ไอ ดี ของปุ่ม cancel นะครับ ชื่อว่า cancel search ก็ได้นะครับ พอสร้าง ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาที่อันนี้เราแยกไฟล์ JavaScript ออกมาแล้วนะครับ เราก็มาที่การคลิกปุ่มนะแล้วก็มาสร้างฟังก์ชันที่เรียกว่า cancel search นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับของปุ่มนี้นะครับ cancel แล้วก็เอา ไอ ดี มันมา ไอ ดี มาวาง แล้วก็วางตรงนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าปุ่มมันใช้งานได้หรือเปล่าเราก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ก่อน แล้วก็ alert อ่าอย่างนี้เนาะ alert อ่าลอง refresh นะครับอ่าเรากดคลิก cancel search อ่าแป๊บนึงนะครับอ๋ออันนี้ก็คือเป็นดูที่ไฟล์เนาะ ถ้าเกิดว่าตัวข้างหลังมันเป็นไฟล์ exec หมายความว่าไฟล์นี้ถูกเป็นลิงก์ที่เผยแพร่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการแก้ไขตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ deploy ให้มันเป็น exec มันก็จะยังยังไม่เห็นนะครับ มันก็อยู่ใน มันก็จะอยู่ในเรื่องของ test deployment นะครับ มันจะไม่ใช่ตัว new deployment นะครับ ถ้าตัวนี้มันจะเป็น new deployment แหละ เราต้อง test deployment ก่อนนะ อ่า อ่าก็จะเห็นว่า อ่านะครับ ตรงนี้เป็น alert มันเป็น alert ขึ้นมาเนาะ เวลาเราคลิกตรงนี้นะครับ มันจะ alert ds ds นะครับ อ่าเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นลิงก์เดิมที่เป็น exec มันก็จะ ยังเป็นตรงนี้อยู่นะครับจะเป็น cancel ตรงนี้นะ โอเคเราปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่าทีนี้ เราทราบว่าปุ่มของเรามันใช้งานได้แล้วนะครับ โดยการคลิกนะ มันมันทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เอาออก เอาตัวนี้เอาคอมเมนต์ออก ก็คอมเมนต์ไว้นะ แล้วเราก็สร้างฟังก์ชัน ที่เรียกว่า cancel search นะครับ อ พอสร้างฟังก์ชัน สร้างชื่อ กำหนดชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้นมาสร้างฟังก์ชัน ตัวมันตัวฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็ใช้ cancel search เหมือนกันเนาะ ฟังก์ชันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ document get element by ไอ ดี นะครับ แล้วก็ให้ค่า value นะครับ เท่ากับค่าว่างนะครับ ก็คือเวลาเราคลิก ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ให้ตรงนี้มันเป็นค่าว่าง หายไปนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ให้มัน โฟกัสนะครับ ตรงนี้นะครับ โฟกัสก็หมายความว่า ให้ cursor นะครับ มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้พิมพ์ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ให้มันรันคำสั่ง รันฟังก์ชัน search นะครับ ก็คือรัน search นี้นะครับ อ่ะลองดูนะครับ ลองกด save อ่าลองกด refresh อ่า อันนี้จะเห็นว่าเวลามันโหลดปุ๊บ มันจะมาโฟกัสตรงนี้เลยเนาะมันมันเกิดขึ้นจากตอนที่เราสร้างตัวนี้นะครับ อ่า document get element by ไอ ดี แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ของช่องนี้เนาะ input นี้นะครับ แล้วก็ให้มันโฟกัสนะครับ เวลาเราโหลดหน้าเพจนะครับ อ่าลองเซฟดู ลองกด refresh นะครับ อ่า อย่างนี้จะเห็นว่ามันไม่ไม่โหลด มันไม่โฟกัสนะครับ ตรงแบบนี้เนาะ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มันไม่โฟกัส ถ้าเราอยากให้มันโฟกัส เราก็ ก็พิมพ์ตามนี้เนาะ ใส่โฟกัสเข้าไป กด save นะครับ อ่า แล้วก็กด refresh อ่า มันก็จะมาโฟกัสตรงนี้เลย เราก็พิมพ์ต่อได้นะครับ ถ้าเราจะ cancel แล้วก็กด cancel อ่า มันก็จะกลับมาโฟกัสตรงนี้เหมือนเดิม ตามฟังก์ชันที่เรา ใส่เข้าไปว่า Cancel focus อ่า cancel search เนี่ยนะ อย่างนี้นะครับ ให้มันลบ ข้อมูลที่อยู่ใน input value ที่อยู่ใน input นี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง value เท่ากับ double quote แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปข้างในเนาะ แล้วก็ document get element by ไอ ดี เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ focus เช่นเดียวกันกับตอนที่มันโหลดเฟซ โหลดเพจตอนแรกนะครับ แล้วก็สร้าง search นะ ก็ ประมาณนี้ ก็จะสามารถทำงานได้ แล้วก็ถ้าเราจะแก้ไขแล้วก็นี้ นะครับ ถ้าเราจะ edit แล้วก็ edit นามสกุลก็ อ่ามันก็จะ edit ละนะครับ ถ้าจะยกเลิกนี้นะ ถ้าจะ cancel ก็ นี่นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยว ครั้งต่อไปก็จะมา แนะนำวิธีอีกอันสุดท้ายเนาะ ก็คือจะ วิธีการที่จะ การ edit นะครับ ให้มันแทนที่จะกดแล้วมัน edit ไปเลยเนาะ ก็จะทำให้มันเหมือนกันกับตอน delete นะครับ ให้มีการ pop up แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ